ผมนายฉลองธรรมประสาน อยู่บ้านแจ้งตำบลนาโชค มาก
อันนี้คือต้นยางค่ะพี่เนี่ย
ต้นยางครับ
อ๋อต้นยาง ค่ะ พี่ฉลองเนี่ยค่ะต้นยางปลูกยางมาจากปีละคะ
เก้าเก้าปีแล้วนี่นี่
เก้าปี อ่าค่ะปลูกยางนี่เนื้อที่จักไรคะ
สิบสิบไหล
สิบไร่เนาะ ตรงนี้โอ้โหกว้าง ค่ะ
มัน
เนี่ยค่ะเนื้อที่ปลูกยาง
พอใช้โสมแดงแล้วก็
เนาะ
น้ำมันก็ นมดี
อ๋อพี่พี่ใช่พี่ใส่สมแดงกับต้นยางบ่คะ
ครับ
อ่าค่ะ
น้ำก็นมดีนะ
ค่ะ
ตาชีดี
ค่ะ
นี่
อ่าใส่ไอ้ตรงสมแดงคือคือคืออันไหนคะ
ตัวนี้นะครับ
ชุดใดชุดใดขอเบิ้งเนี่ย อ๋อชุดนี้บ่เราใส่แล้วมันดีจังไดคะพี่ฉลอง
ครับ น้ำจะนมดีครับ
หนามันสีนุ่มแล้วมันนุ่มจังไดคะเนี่ย
มีด
อ๋อนี่บ่
บัวลุยครับ
อื
นั่งลุยอีก
ม เราใส่มันมันมันดีจังไดคะเนี่ย น้ำยางออกดีปะ
น้ำ น้ำยางมันก็ออกดีครับ
ได้เพิ่มปะคะยาง
เพิ่มแต่ก้อนเจ็ดมีดเดี๋ยวนี้สี่มีดก็เต็มโป๊ะครับ
โอ้เมื่อก่อนนี่หกถึงเจ็ดมีด
ครับ
แต่ใส่โสมแดงอะมิโนแล้วเนี่ยสี่มีดเต็มแม่นปะคะ
ครับ
โอ้โหนะคะว่าเป็นงามแตาต้นเดียววะพี่
ว่าย
นะ
งามลายต้น
ใส่ใส่ไปเบิ่งต้นไม้เบิ่งดูคะ อือหื
พอใช้แล้ว
อ
โอเคเลยครับ
โอ้โห ลำต้นใหญ่แม่นบ่พี่
ครับ
แข็งแรงแม่นบ่คะ
แข็งแรงใบก็เขียวครับ
อืมค่ะพี่ฉลองนี่ปลูกปลูกอ่าสวนยางมาเก้าปีแล้วเนาะ
เก้าปีแล้วครับ
สิบไร่แม่นบ่คะตรงนี้
สิบไร่ครับ
อ่าค่ะแล้วข้อดีที่อ่าเกี่ยวกับใส่โสมแดงเนี่ยมันค่ะมันได้ยางเพิ่มแม่นบ่คะ
ครับ
แล้วเนื้อยางนิ่มกรีดง่ายแม่นบ่คะ
ขีดง่าย
อือหืออ่าค่ะเบิ่งอีกจักต้นกันนะคะมันเสมอกันบ่
หยุดไม่ได้อยู่
อ่าค่ะ โอ้เนี่ย อืมอู้กรีดแป๊บเดียวน้ำยางออกมาเลยค่ะเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะคะเนี่ยโอ้โหดูสิ จากที่บอกว่าหกถึงเจ็ดมีดได้เต็มเนาะค่ะเนาะแต่พี่ฉลองบอกว่าฉีดอะมิโนโสมแดงไปแล้วแค่สี่มีดนี่ค่ะเต็มถังนี่เลยค่ะโอ้โหน้ำยางเลยเพิ่ม
ตะก้อนบนขั้นซีดนี่ ยางมันก็บัวไหลดีไปไหนครับ
อืมยางบ่ค่อยออก
ครับ
อืมค่ะแล้วพี่ฉลองเนี่ยฉีดโสมแดงมาจากรอบเหรอคะ จะเทือแล้ว
ซีดมาก
หลายเทือปะ
หากได้ซี่เธอนี่แหละครับ
อ๋อฉีดเทือนี่เราโสมแดงฉีดลงไปจากรอบเหรอคะ
รอบสุดท้ายตัวนี้
สองสามรอบบ่
ครับ ตัวนี้ฉีดรอบสุดท้ายปลายฝนเลย
อ๋อปลายฝน
อ่า
อ๋อค่ะ
รอบสุดท้าย
เนาะอ่ะตรงนี้ถามพี่ฉลองเนี่ยบอกว่าใส่โสมแดงเนี่ยค่ะกับสวนยางใส่แล้วมันดีคือความประทับใจเนี่ยค่ะ ถือบอกว่าพี่ฉลองประทับใจมั่นใจโสมแดงมากหน่อยซ้ำใดคะ
ครับมั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้ค่ะเราอยากให้พี่ฉลองเนี่ยค่ะอ่าแนะนำเกษตรกรผู้ใส่หน้ายางที่เขาจะว่าให้มั่นใจนะคะพี่ฉลองจะแนะนำจังไดพอปลูกยางมาเก้าปีเนาะ
ครับอยากให้ พี่น้อง ซื้อโสมแดงไปฉีดลองมือ
ค่ะ
เพราะว่ามันดี
ว่ามันดีแต่ยางเพิ่ม
ครับ
เนื้อเนื้อยางนิ่ม
นิ่มหน้าอย่างนิ่ม
กรีดง่าย
กรีดง่าย
อ่านี่เนาะมื่อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะประสบการณ์ที่ใส่โสมแดงอะมิโนกับต้นยางเนี่ยค่ะจากใส่อ่า บ่ได้ใส่โสมแดง ถึงหก หกถึงเจ็ดมีดอะค่ะจังสิได้เต็มถ้วยนี้เนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นใส่โสมแดงแล้วเนี่ยค่ะแค่สี่มีดเนาะเต็มถ้วยถือบอกว่าอ่าได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆแม่นบ่คะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี